สำหรับ everest นะครับผมตัว Next Gen แถวที่ 2 จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับลูกค้าสังเกตที่ขาเบาะได้เลยนะครับ ร่องขาเบาะเขาจะไม่เหมือนกับรถทั่วๆไปนะครับความละเอียดมันจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ลูกค้าสบายใจได้เพราะว่าของเราใช้เครื่องสแกนแบบระบบ 5D นะครับ งานจะออกมาเนียบจะออกมาเรียบร้อยแน่นอนช่างเล็กการันตีช่างเล็ก confirm ลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับ everest next gen คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัวลายเขาเรียกว่าลายเส้นตรงเพราะว่าเห็นไหมเห็นพรมไหมครับแล้วก็เห็นเบาะไหมลูกค้านะครับมันจะเป็นลายเดียวกันมันจะ match กันมากมันจะเข้ากันมากมันจะสวยมากนะครับสำหรับ everest next gen นะครับส่วนด้านคนขับ ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกใยดักฝุ่นเป็นสีดำล้วนนะครับผมเพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้ให้มันเป็นแบบสีล้วนเลยไม่อยากได้ลายสี นะครับ เป็นสีดำล้วน นะครับลูกค้าครับสวยงาม นะครับเดี๋ยวดูใยดูตัวพรมหนังนิดนึงนะครับ เห็นนะครับลูกค้ามันจะแมทกันเลยกับตัวเบาะ ให้ดูภาพกว้างๆภาพแนว กว้างนิดนึงนะครับ หนังสีดำเดินด้ายสีครีมนะครับจริงๆผมแนะนำลูกค้าเป็นด้ายดำนะแต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากให้มันมี แตกต่างกันสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับผม